<laughs> กุ้งดำ ทำไมหน้าตากูมันน่าเกลียดจังวะไอ้เหี้ย <laughs> กุ้งดำ
แม่เอาจริงแล้วกูใส่ bodysuit เพื่อความเคลื่อนเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว ใส่ bodysuit แล้วกู
โอ้ยเครียดทำไมแท็กซี่คันนี้ขับไม่ได้วะ
หมาดอน
มาโดน
หมาดอน
เย้ย
<laughs> โอ้
หมาดอน
มาโดน
สกี มันจะฆ่ามันแล้วมันจะเก็บชุดวันกูสามวัน โอ้แก
เอาเพื่อนบ้านที่แสนเร็ว
เป็นไง
ไม่ไม่ปีนนะไม่ปีนแล้ว
อ้าว เหี้ย
<laughs>
ลงแผนเดิมไหม
แล้วนี่ใครมาร์คเฮียอะไร
ก็คือโบสถ์
สามเหลี่ยมเมอร์บิวดา
มีที่ที่โคนมันคือมอลต้าเนี่ย
เออโมต้าไหม
เออแล้วแต่
เนี่ยบ้าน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 เลขสอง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 
โอเคไปโก้โก้
เลขสองใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่ใช่
ผมกดตามพี่บอยพี่บอยไปไหนผมก็ไป
แต่บ้านเฮียนี่ไอ้เมืองเฮียนี่ชอบไปตายที่ร้านอาหารนะประจำกู
จริง
ร้านอาหาร
มึงคิดว่ายังไงกับการที่คุณลงไปคนเดียววะ รู้ว่าเก็บเป็นสี่คน เท่ไหม
พูดมากอีกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพูดหน่อยก็ไม่ได้มันได้ปืนแล้วบอย โอ้ฝั่งนู้นเป็นของมันหมดเลยว่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งฝั่งนี้ก็เป็นของเราหมดเหมือนกัน
พนามือไป
อาจจะมีคนล่วงกลางอากาศคนหนึ่ง
ถ้าพลาดมันก็ส่งมึงไปเล่นใหม่กูบอกแค่นั้น
<laughs>
มีปืนพก
ไปบ้านที่ ไปบ้านที่ไกลที่สุดจะได้ไปร่วมไฟช้าสุด
โคตรเหี้ยเลยกูลงตรงนี้คือคนเดียวทุกคน เฮล อุ้ยโอ้โหบ้านนี้มีแต่กล้อง
ของเยอะจังวะ
เฮ้ยกล้องอยากได้จัง
บ้านนี้ บ้านนี้มีแต่กล้อง
ไอ้กล้องมันดีกล้องมันดีนะ
อยากได้กล้อง ไอ้ไม่ใช่ ไอ้มันมอท่าไอ้นะ
ไม่ใช่
ไปเก็บ
มันอันนี้มันกล้องแบบกล้องสโคปอะ
นั่นแหละที่ผมต้องจะเอา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะกล้องเนี่ย
โอ้โหกล้องทั้งนั้นเลย
โอ้ทั้งกล้องและมอท่าเลยโอ้ขอทั้งคู่เลย
ก็ต้องบอกว่าปืนไม่ใช้นะไอ้เหี้ย
ใช้ปืนพกเอา
ไอ้บ้านบ้านพี่มี เอ็ม ยี่สิบสี่
ชิบหายละ เฮ้ย
อืมเรียบร้อยไฟเริ่มใหม่
โอ้โห กูว่าแล้ว
ไม่
โอ้
ไม่ขนามือ
<laughs> มันมาฝั่งนี้ได้ยังไงอะ
มันก็วิ่งมาฆ่ามึงไอ้เจมส์
กูเนียนอยู่
ว่าเราจะไปช่วยทันไหม
กูเนียนอยู่
ใหม่
เฮ้ยไม่
มาเลยมาเลยเชื่อกู
ด้วย ระยะทางขนาดนั้น
มาเลย
เจมส์แม่งชอบไปคนเดียวไอ้
ยิงล่อก่อนมึงล่อมันจะได้ไม่ยิงมึงไง เห็นไหมเห็นไหมมันไม่เอามึงเห็นป่ะ
ไฟมัน ไฟมันพร้อมมากเลย มันมองไม่เห็นกูได้ยังไง
微笑。
ไปไปต้องบอกแล้วพวกเรา
มัน มันมันไม่ได้อยู่มันไม่อยู่ใน
ใช่
Discord กันนะเพราะมันต่างคนต่างเล่น
มึงมั่นใจเหรอ
เออมันมองไม่เห็นกู
外面来了，
我是你是发了吗？
我是你是发了吗？
เออ
เฮ้ย我ชื่อฟ้าเลยไม่ไม่กระนามือก็ส่งมึงกลับไปเล่นใหม่ไง
เอ๊ะ
ออกเกมคนออกเกม
ยิง ยิงวอท่ามาหาแม่
ออกเกม
没有没有没有了，不要。
กูเอาจริงละ ตอนนี้ เราจะเล่นตามบูมโอเคไหมบอย
ตามตามไปบูมอีกแล้ว
ไม่ไม่ไม่ต้องมาตามขี้กูพาชนะแล้วไอ้เหี้ยมึงอะนำเลย
เอ้ย ด่านนี้บูมยังไม่พาชนะไง
ไม่เกี่ยวกูชนะแล้วมึงอะนำเลย
ไม่ใช่ ด่านนี้เราได้แชมป์ลูกซองด้วยจำได้
เอ้ยเอา
เออใช่ด่านนี้ได้แชมป์ลูกสองด้วยเพราะฉะนั้นมึงนำเลยที่เขาปีอะไรก็จะได้โทษมึง
จริง ได้เลย โอเค
ไม่ต้องมาหามาโทษกูโทษไอ้บอยหรือโทษเบกกี้
บอยมึงว่าไงวะ
ลองโทษตัวเองดูสิใช่
เออจะให้กู
ตาม
ไหมบอย
นำใช่ไหมตามไปเจมใช่ไหม
เราเราเรานำมึง ตามไปเจมส์เราตาม
ลองตามดู
ได้เล
ไปเจมส์
ตอนนี้
ย
กดตามพี่เจมส์เลยนะงั้นให้พี่เจมส์เลือกลง
เจมส์มึงลงเลยกูตามมึงแล้ว
ทุกคนตามพี่หมดแล้วพี่เจมส์
กูตามเจมส์
อืมกูกูเรียก location แป๊บนึงไง
ถ้าได้แชมป์ก็เอาเครดิตไปเลยแต่ถ้าไม่ก็
เออได้มึงพูดอย่างนี้นะ ถึงไหมเนี่ย
กูว่าไม่ถึงละ
เอาเหรอไม่ถึง
มึงไม่ต้องคัดค้านเลยทั้งนั้น
ไอ้เหี้ยไม่เห็นเหมือนนั่นเลยบอย ทำไมไม่เห็นเหมือนด่าน Sanhok เลยอะ
เราจะลงเมืองไหนกันแน่วะ
มึงมันไกลแบบนี้มันไกล
เอ้ยงั้นเราจะได้มีเวลาคุยเยอะๆไง
รีบไกลว่ามันเหี้ยเลยวะ
ก็กูไม่รู้กูกลัวไม่ถึง
กู กลัวเราได้ไปบ้านคนป่าแน่เลยวะ
ตึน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 
เราไปเราไปหลังคานู้นแล้วกัน
เฮ้ยกูไปหลังคานี่
เข้าโกดังแล้วกัน
มาแบบเงียบๆวะ
กูมีใบสั่นนะ
แอบเข้าบ้าน
เปอร์เซ็นต์
มาแบบเงียบด้วยเชี่ยสายลับ assassin
เฮ้ย มันขับรถแล้วมันขับรถแล้วมึง
stealth mission
ในในขณะที่เขาขับรถแล้วเรายังเพิ่งเราจะเพิ่งแบกปืนเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูกูมีลูกซองพวกมึงไหวละไหว
แล้วแล้วแล้วยังไงอ่ะ
ก็มันไดเข้ามาใช่ป่ะยิงมันให้เละเลยโอเคป่ะ
มึงเจอ
มึงมึงมึงโง่มันเนี่ยมันมันยังไม่รู้ว่าเรามาเหี้ยมึงอย่าเสียงดังไปดิ
เฮ้ยเฮีย
โอเคโอเคโอเค
ปูนนักฆ่าอยู่เฮีย
เฮ้ยเราต้องตามเจมส์ด้วยว่ะโทษทีโทษที
อย่ามาโทษกูดิ เฮ้ยต่างคนต่างเล่นดิวะ
ไอ้เหี้ย
ชนะแล้วเดี๋ยวค่อยเกมผลงาน
ใช่
ชนะ
ชนะเราค่อยเคลม
ต่างคนต่างเล่นชนะเลยค่อยเกม
เดี๋ยวกูอยู่กูอยู่บนเอ่อป้อมปราการอันนี้
เจอ
กูกูคอยสอดส่องให้พวกมึง
มีคอสเบียดอยู่งี้ด้วยใช่ไหม
คอนเบียด
<laughs>
ไอ้โบเนี่ยเป็นเบียดอะ
คอสเบียด
เอ๊ะเมื่อกี้กูเห็นมันลงแถวนี้ไม่ใช่เหรอวะมันหายหัวไปแล้ววะ
ขับรถหนีไปยังอ่ะ
ไม่มันเว้ยเป็นลงเป็นตี้จริงๆนะ
เดี๋ยวมันก็เอาใครสักคนไปเองกันทั้งหมดเลย
กูเป็นวอชแมนให้อยู่แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเราก็จะเจอเป็นตัวเองพี่
ทีมทีมทีมจู่โจมอยู่ข้างล่างอ่ะมึงสั่งเลยมึงสั่งเรนโบว์ซิกอ่ะ
ได้เลย
ทีมจู่โจมสามคนอ่ะมึงสั่งเลย
เลมโบเซต
กูหาอยู่แป๊บนึง แล้วสามารถข้ามไป
มึงก็สั่งให้พวกกูข้ามไปแค่นั้นแหละแล้วมึงอยากให้ข้ามอ่ะแค่นั้นอ่ะ
ไปไปข้ามไปฝั่งโน้นข้ามไปฝั่งโน้น
โอเคไปไป
กูมาแล้วเดี๋ยวมึงเจอ
บ้านขวาสุดเริ่มจากบ้านขวาสุด
นักฆ่านักฆ่าจากอิรักเลยเฮีย
ขวาสุดอ่ะไปตรง mark ไปตรง mark มึงไปตรง mark มันมัน mark แล้วมัน
เออ
mark แล้ว
ไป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 ทำตามระเบียบ
เออ
มีระเบียบในการเล่นหน่อยดิ
เดี๋ยวมึงเจอทหารรับจ้างจากอิรักกู
มันมันเก่งยังไงวะผู้ช่วยอธิบาย
แม่ไม่รู้ถือ เอ เค อิรักเมื่อคุณซื้อนาฬิกามาจากอิรักนาฬิกานับถอยหลังเอง
ไอ้บ้านพวกเกียร์นี่มึงรู้หมดยัง
ครับรับตัวหลังเลย
ไม่เดินหน้านับถอยหลังไอ้เหี้ย นาฬิกาอุซเบกิสถาน
บูมข้ามไปฝั่งนู้นบูมนี่คือคำสั่ง
เอ้ยคำสั่งเนี่ยกูกูสั่งคำสั่งแล้วบูมไปละ
เออ
ข้ามไปฝั่งนู้นเพื่อ
ไม่รู้มันสั่งไอ้เหี้ย
เออสั่งไงสั่งสั่งเกมเขาเรียกว่าคอเกมเนี่ยวะ
ไป จุดเคคอเกม
<laughs> คอเกมอะโอ้ไปเก็ต
ไม่ทำ ไม่ทำตามครับ
ไม่ไปเกมแล้วมันมันคอเกมแล้ว
เมื่อกี้จะขัดขืน
ทำอะไรกูได้
เอ้าขึ้นไม่ได้
ทำอะไรกูได้ แม่มีโดรนด้วยใครเล่นโดรนไหม
เฮ้ย
เอ้ยโดนของดีนะ
กูเล่นก็ได้นะพี่เล่นก็ได้พี่เล่นก็ได้เก็บมาเก็บมา
บูม
อยู่ในบ้านหลังนี้ที่มาร์ค
โอ้ สกาเฮ้ยตรงนี้มีเกาะนะ เผื่อใครอยากได้
ไอ้ Desert Eagle ไม่ใส่กระสุนนะถือไว้เท่ๆอะ
What สกอบสโคปที่พี่บอย mark หายไปไหนอ๋อนี่มัน mark พี่เจมส์นี่หว่าโดนหลอก
เป็นแม่มีคน
<laughs>
ไหนว่าโดน
นั่นนะเนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ย
โอเค
มากเลย
ไปเก็บเล่นทอมมี่กันไหม
ผมเล่นอยู่พี่
เอากระสุนไป
เอา
วิ่งยังไม่เจอหมวกสักอันเลย
แล้วก็ไม่โอ้โห วี เอส ว่ะไม่เล่นละตอนนี้ไม่เล่น
เนี่ยมีวี เอส เอส อยู่นี่
ไม่เอาไม่เอาวันนึง
เออเราจะจู่โจมเลยไหม
ปฏิบัติการจู่โจมสายฟ้าแลบ
เฮียมีมอเตอร์ไซค์ของพวกเฮลไฮดราด้วยวะ
<laughs>
เฮลไฮดรา
กูวิ่งไปกูจะตายไปเนี่ย โอเค
เจระวังเจระวังนะ
กูอยู่กับไอ้บอยแล้วกูอุ่นใจละ ไปเลยบอยนำ
What the fuck?
เมื่อกี้จะนำเหรอกูเหรอ
แม่งโดนในดอกตาย
กูนำกูนำกูนำอะไรมึงต้องมึงสั่งดิมึงก็สั่งมึงสั่งมึงสั่งไปไหนกูก็ไปอ่ะ
ระเบิด กระสุนเพียบเลยที่นี่อะไรก็
เฮ้ยเย็ดแม่
โอเคเราจะวิ่งไปที่บ้านนี้โอเคป่ะบอยเนี่ยบ้านนี้บ้านนี้บนเขาบนเขา position good
โอเค
คลังแสงชิบหาย
วงแล้วมึงดูวงก่อนดิมึงดูวงดิ
วงไปไหน
<laughs> มองไปนู่น
<laughs> Oh my god เอ้ย เรามีรถหรือเปล่าวะ
กูว่ารถอยู่ตรงที่กู mark ตรงนู้น
<laughs> มันมีพาราชูทให้เราไหม
บูมไม่เคยโดนนั่นนี่บูมไม่เคยโดนระเบิดเลยดิ
ไม่โดนระเบิดเหี้ยอะไรสัตว์กูมีตำนานคลิปเหี้ยโดนระเบิดไม่รู้กี่สิบคลิปไอ้สัตว์ กูตัดเองกับมือ
มันนานมาแล้วหรือเปล่า
กูได้
ของแท้บูมของแท้ขนาดนั้นอ่ะของแท้
กู กูได้เฮ้ย
อะไร
โลจิติก
คนคนโอ้โห เห็นต่อหน้าเลยเฮียบูมแม่ง solo queue ว่ะ
รีบหากู
เออรีบรีบไปช่วยเถอะ
วิ่งวิ่งไปหาไอ้บูมก่อนเดี๋ยวกูหากูหารถอีกคันนึง
โอเคได้
รีบมาเร็วรีบมาเร็ว
ไปเลยไปมามามาไปก่อนแต่มารับกูมารับกูนะตรงนี้มีรถ
กำลังวิ่งไป
พี่วิ่งอยู่ข้างหลังบูมหน่อยพี่วิ่งอยู่ข้างหลังบูม
อีกคันนึง
เชี่ยมันยิง
ผมวิ่งช้าหน่อย
โอ้ยบูมยิงล่วงเลยวะ
มัน มันจะอยู่ขอบรั้วมันวิ่งผ่านหน้ากูพอดีเหี้ยเพื่อนมันน่าจะอยู่มืออื่นหรือเปล่าไม่รู้ อาจจะเป็นไอ้เหี้ยคนที่ตามที่ลงหลังเราหรือเปล่ากระโดดร่ม
เชี่ยนั้นมันมันมอบเลยว่ะบูม
ตาม
มันนิ่งเลยอ่ะ
โอเคสวย
ตรงนี้มีรถคันนึงอ่ะ
มันน่าจะมอบนะเพราะว่าเพื่อนมันอาจจะอยู่ไกลเปล่า
อะไรไม่รู้ที่รู้วงมาแล้ว
เออ
<laughs>
เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
หมดแล้วอาวุธหนักกูไปละ
สวัสดีทุกคนผมมี mortar สิบเอ็ดลูก
โอ้โหไปเก็บพวกลำหาแล้วสิบเอ็ดลูก
<laughs> ผมจะเอาไปถล่มในวง
ได้ยิงหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
<laughs> จะหาที่ตั้งได้หรือเปล่าอีกเรื่อง
กูมีโดรนนะพวกมึงกูมีโดรน
เอ้ยเอาว่ะ
เป็นหน่วยสปอตเอง
แล้วก็แล้วก็ส่องส่องระยะแล้วก็
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอเคขึ้นละ
ส่องระยะแล้วก็ยิงเลยใช่ไหมไปเกต
ไป ไอ้บอยมึงมีรถใช่ไหม
<laughs> เฮ้ย
กูกำลังจะวิ่งเข้าไปเอารถมันจะตายไหม
โอ้โหแล้วมึงมาทำหาอะไรอยู่วะเนี่ย
ไงคอม combo ให้ให้พี่เจมส์ mark เป้าแล้วผมก็ยิง mortar
ได้เลย มึงคิดว่าจะเสียเวลาไหม
<laughs>
<laughs> กูยังไม่มี first aid สักอันเลยแหละเหี้ยชีวิตมันซบชิบหายเลย
เอาไงเราไปที่เฟอร์รี่ก่อนไหมเปิดเจอเรือ
ไปเฟอร์รี่ไปดูเรือไหมเออ
ได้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 
โอ้
เฮ้ย
ระบบพลิกโตอะบร
อืม จี ที เอ
เฮ้ย
เฮ้ยมีรถอีกคัน
ไม่ว
ไอ้เหี้ยคนนี่หว่า
หนึ่งมีมันด้วย What the fuck bro โอ้เจ็บจังเลย
bro เฮ้ยน่ายิงไม่ไหว
เฮ้ยเหี้ยล้มด้วยว่ะไปกินยิง
<laughs>
เจ็ดแม่เหินฟ้
ได้เลย
อื
า
มคว่ำ <laughs>
มามาฮาร์ดไฟโซน
หมด หมดอนาคต
ระบบพลิกตัวอัตโนมัติ
โอ้
แขนหักแล้วไป
<laughs>
เมื่อกี้ต้องลงมาเพื่อให้น้ำหนักมันถ่ายเทเว้ย
สนใจดี What the fuck
เย็ดแม่จะโดนยิงตายตรงเนี้ยกูว่า
กูก็ว่ากันแหละกูว่าต้องมีคนเดี๋ยวนี้ช่วยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้
โอ้
มีคนเหรอ
แถวนี้มี มีเจ้าของเฮ้ยมึงว่าแถวนี้มีเรือป่าวะมึง
ไม่ แต่มันยังอยู่มันยังวิ่งอยู่มันยังวิ่งอยู่
คนคน
มึงพวกมึงต้องปั๊มยาแล้วนะ
เกือบตายมันเกือบตายแล้ว
มัน อย่าจอดตรงนี้มันอยู่ข้างๆเราเอง
เข้าไปในโกดังดิ เตรียมพร้อมสู้รบ
เดี๋ยวกูไปหาเรือให้โอเคไหมมึงสู้ไปก่อนกูไปหาเรือให้โอเคไหม
สู้กันไปก่อนอาจจะได้ไปเรือแค่คนเดียวนะคือมึงไง
เหี้ยเมื่อกี้ใครเลื่อนรถบ้างไหม
อาจอาจจะ นี่มันอยู่ข้างบนหัวเรานี่ นี่มันอยู่มีมีกระต๊อบนี่กระต๊อบเล็กกระต๊อบเล็กถ้าขว้างระเบิดเข้าบ้านได้ได้เนี่ยกระต๊อบเล็กด้านนี้ข้างบนเลย
กูไปหาเรือให้แป๊บนึงงั้นอ่ะ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ไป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 
ใช่ก็กระต๊อบกระต๊อบข้างบนเนี่ยผมจะบอกเอ๊ะอย่าบอกเห็นไหม ลองลองยื่นหัวดีดูดิ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไอ้เปลี่ยนใช้สไนซูมมันได้นะ
ใช่ใช่ใช่มันมันมันอยู่ในกระต๊อบคนหนึ่งแล้วข้างนอกคนหนึ่ง มันยังไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนก็ค่อยเดินนะ ยังงงอยู่
ช่วยช่วยด้วย
กูไปเอาเรือให้มึงไง
โอ้ยเกือบ
ไปเก็ตอยู่ข้างกำแพงไว้นะข้างกำแพงไว้
ผมผมซ้ำผมซ้ำผมซ้ำ
ไอตัวข้างบนยังอยู่นะ
เพื่อนมาเพื่อนเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
มีคนขับรถมีคนขับมีคนขับรถไล่กูอ่ะ
ไอ้บอยมาก่อนบอย
ยังมีอีกครับพี่บุ๊ค
โอ้ยเชี่ย
โอ้
แม่หันไปเจอ
ไปชุบได้ไปเกตชุบได้ชุบได้ชุบได้พี่ cover อยู่
ดูดูหน่อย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 
ไอ้บอยมาช่วยหน่อยเฮ้ย
หาเรืออยู่
หาเรือเหี้ยอะไรเรา
ถ้าไม่มีเรือจะข้ามไปยังไงเล่า
นี่มันอยู่ ไอ้โง่เอ้ยนี่มันอยู่ในวงเออนี่กูน็อกแล้วเนี่ย
ไปเก็บไป
แกมพู
เพื่อนมันน็อกนะไอ้เหี้ยตัวที่ยิงบูมอะ
อยู่ไกลไหมพี่
ไกลไกล
มาร์คมาร์คเดิม
โต๊ะคลิกอะไรนะคลิกกลางใช่ปะเห็นปะ
เฮ้ยซ้ายมือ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 
ฮะสองตี
เสียง เสียงซ้ายมือเสียงซ้ายมือ
สองตีนะ
โอเคเตรียมตัว รับแรงกระแทก
โอ้โอ้โอ้ มันอยู่บ้านมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านตรง mark เลย
กูพวกมึงกูกูบอกข่าวร้ายให้นะว่าไม่มีเรือสักลำเลยเว้ย
ไม่เป็นไรพี่
โอ้ไอควายเอ้ยมึงมาหากูก่อนว่ายน้ำไปก็ได้ ไอ้เหี้ยนี่ยังจะไปขับรถหาแม่มึงเหรอ
เดี๋ยว ระวังนะพี่ด้านซ้ายมีอยู่ตรงโกดังที่อยู่ตรงไอ้นี่กระต๊อบเดิมเลย
เอ้ยอยู่อยู่อย่าเพิ่งขึ้นไปอย่าเพิ่งขึ้นไป
ในกระต๊อบยังมีอยู่ในกระต๊อบยังมีอยู่
กูเล่นได้อยู่
ในกระต๊อบยังมีอยู่นะระวัง เดี๋ยวผมจะยัดระเบิดเข้ากระต๊อบ
มันอยู่ไหน
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วแป๊บนึงพวกมึงอย่าเพิ่งออกมานะ
ไม่รู้มันอยู่ไหมไม่รู้กระต๊อบมันออกไปยังแต่น่าจะยังอยู่
โอ้ยสัตว์บนเขาด้วยก็มี
ถอยสักจังหวะหนึ่งก่อนดีไหม
เออ
พี่เจอแล้วอยู่บนบ้าน
อ๋อโอเค โอเคแล้วเลย
มันอยู่หลายจุดมากมันหลายตี้เหี้ยๆเลยเว้ยมึงระวังนะ
มึงต้องเอาใกล้ๆเราก่อนนะ
โอ้กูเห็นแล้ว
พี่บอยมาแล้ว ความช่วยเหลือกำลังมา
แค่แม่ลงรถมาตาย
<laughs>
ไม่มีเรือเลยใช่ปะ
พี่ thank
ไม่มีเลย
เฮ้ยเราเราไปหาบอยได้นะบูมวิ่งมาได้นะ
thank you
ถอยถอยได้ถอยได้ถอย
ตรงกูมีเครื่องตรงกูมีเครื่องบินอ่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นรุดไปยัง
รู้รู้ไม่ได้พี่มีคนเฝ้าอยู่เฝ้าศพอยู่
ไอ้เหี้ยตรงบันไดอะนะตรงบันไดที่ไอ้บูม
ใช่ใช่
อืมไม่ได้มันมันมีคนอยู่ข้างบนบ้าน
ไปยิงนะ
มีคนเฝ้าศพอยู่
ไปเก็บไปโดนยิงหัวแน่
ตรงกูมีเครื่องบินอ่ะ
ไม่เราว่ายไปเลยได้นะ
ไม่ ไม่มีน้ำมันอะถ้ามีเครื่องบิน
เราว่ายไปเลยได้เว้ย
ว่ายไปเลยใช่ไหม
เออ ไอ้นี่เหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยนี่อะไรอะ
ก็ไปงั้นนะไป บุมบุม
โดนอ๋อโดน
บุมกูมีของให้บุมไม่รู้มาก่อน
ไม่มียาน้ำเลยผม
ไม่มีอะไรแล้วจนมากเลย
กดอะไรใช้นะโดนเนี่ย
กดคลิกซ้ายใช้
บุมบุม
อุ้ย
บุมบุม
ก็บุมโดน
หายแล้ว
บุมบุมโดน
ชุบได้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 
ขึ้นมาขึ้นมายังอยู่ในวงยังอยู่ในวงขึ้นมา
กูกลัวโดนบินอยู่นะ
ก็โดนบินมาได้เจมันช้าหรอปะ
ไม่ไม่ได้ชาร์จไม่ได้ชาร์จชุบได้เลย โอ้ยเหี้ยมันมันขึ้นเรือใหญ่มันขึ้นเรือใหญ่มันขึ้นเรือ
มีของครับ
เฮ้ย
ประมง
อ๋อมันมีเรือประมงนี่หว่า
มียาปะ
ไม่มียาเว้ย
มันขึ้นเรือประมงไปละมันข้าม
กูไม่มีสักอันเลย
กูมีอันนี้
ไปฝั่งนู้นละ
หนึ่งมีกูมีอันนี้บูมโยนเก็บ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 
กูว่าชีวิตไม่น่ารอดแล้วกู
ทำไมอ่ะ
ด้วยเรือขนาดนี้แล้ววง แล้วก็คนที่กำลังจะไล่ตามมา
ถ้าบูมถ้าถ้าบูมถ้าบูมโดนนัดเดียวบูมไปเลยตอนนี้
ไอ้เหี้ยเรือเรือประมงนั้นขับได้ปะวะ
ไม่ได้เนี่ย
อ่ะกู
ปะ
อ่ะกูออกกูออโต้แล้ว
ต้องเปิดไวออโต้แล้ว
ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากขึ้นฝั่ง
เอ แย่แล้ว
เปิดว่ายออโต้แล้วโชคดีทุกคน
เออกูกูคือกุ้งนะกูใส่ชุดกุ้ง
กูแนะนำ
เอ๊ะ
กูแนะนำมึงอย่าว่ายรวมกันมึงแยกกันไว้
โอเคโอเค
เดี๋ยวมันเห็นเป็นกลุ่มไหมอ่ะ
โอเคโอเค
เอามันกูมันจะได้ยิงโดนกูไม่ไม่โดนมึงไง
เรามีเวลาอีกสี่ ประมาณหนึ่งนาทีอะรวมวง
โอ้ไม่มีคนอยู่ฝั่งตรงข้ามแสงมอสโซแฟตอันเบลิ่มเลยเมื่อกี้
ไอ้สัตว์ไอ้ดอกรอบางดี
ใช่อ่ะ พี่เกดมั่นใจใช่ไหมมันอยู่
ไอ้
เฮ้ยเราเห็นแวบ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 
แสงอะ
อย่านะอย่าอย่า
แสงแสงอันเบลิ่ม
เฮ้ยมันยิงมามันยิงมา
แล้วจะ เอ้ยเราออกซ้ายเราออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
ตายอะไรพี่
เออ
มันยิงมาใหญ่
บูมอย่านะบูมอย่านะบูมมุดมุดไอ้บูมมุด
ไอ้โดนกูทีกูตายไอ้โดนกูทีกูตาย
ไอ้บูมมุดที่ทำกดซีกดซีกดซีบูม
อย่าเพิ่งมุดอย่าเพิ่งมุดอย่าเพิ่งมุด
ไปเสียงเรือไหน
ไม่ใช่เรือรถรถเสียงรถ
โอ้
ไอ้เหี้ยพวกพวกมันอาละวาดเราใหญ่แล้วไอ้สัตว์พวกมันอาละวาดใส่เราใหญ่เลย
เราทำยังไงได้เจม
ไอ้พวกที่ข้ามไปข้ามไปแล้วมันก็ยิงไอ้พวกที่มันข้ามไม่ได้มันก็ยิง
มามา
เอ้า
บุมบุมนี่บุมบุมนี่ก่อนบุมนี่ก่อนบุมนี่ก่อนบุมบุมเดี๋ยวบุมบุมเดินมานี่
ไม่เกลียดไอ้เหี้ยเรือคันลำนี้ขับไม่ได้จริงวะ
บุมเดินมานี่บุมเดินมาหากู
ไม่ได้
บุมมานี่
อ่ะอ๋อได้ได้
ไม่
มานี่มานี่
ได้ได้ได้
มากูมากู
โอ้น้ำตื้นด้วยวะ
โอ้ตรงนี้ยิงได้
เอาครับเอาเอายาไปปั๊มเอายาไปปั๊ม
โอเคงั้นกูไปต่อกันเลยนะ
เออเอายาไปปั๊มบุม
เฮ้ยโอ้ยไอ้พวกพวกมันมีเรือด้วยว่ะพวกมันมีเรือเล็กพวกมึง
ปั๊มอยู่
ขับมา
เฮ้ย
ขับมาชนกูเลยก็ได้นะ
อย่าบอกนะว่าไอ้เรือลำใหญ่อันนี้จะมาชนพวกกูตอนไหนนะ มึงว่าชนกูตายปะวะ
เราดำน้ำได้เฮีย
โอเคโอเคมันมันจะไม่ปาดหัวมึงตายใช่ไหม
โอ้ยผมจะ
เราดำน้ำเหรอ
ผมจะโดนวงบีบตาย โอ
ไปด้วยไอ้เหี้ย
้
เฮียจะกินละไปไม่ได้
เรือเหี้ยเอ้ยเฮ้ยมันจะชนโอ้โหย
มันไม่มันเร็วมันเร็วมันเร็ว
โอ้ยกูเกือบโดนใบพัดปั่นตายเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้โอเคลาก่อนทุกคน
ทำไมอะ
อะไรอะไร
ผมไม่มีฮิวแล้ววงกำลังกัดกิน
อ่ะ
กูกำลังกัดกินเราไอ้เจมส์
โอ้โหขึ้นฝั่งแล้วกูยังต้องวิ่งอีกเป็นโลเลยอ่ะ
ไม่มียาแล้วด้วย
ตายแน่ๆชีวิต รันทดเหลือเกิน
มันยิงมาแล้วเจมส์
วงอันนี้วงชนยังวะ
โอ้พี่บูมฝากเอาเลือดผมไปด้วยผมมียาอยู่อันหนึ่ง
แล้ว เอ้ยไอ้เวรไปเก็บวิยา
เออ เฮ้ยยังไม่ตายเฮ้ยไม่ตายได้ไงเฮ้ยผมคานได้
มันดำมัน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 ว่ายน้ำได้
เออมันเดี๋ยวนี้มันปรับมันปรับให้ว่ายน้ำได้
โอ้คานไปว่ายน้ำมันชุบไม่ได้พี่ชุบได้
แล้วไง
โอ้
ไม่แล้วจะชุบต้องเพียแล้วเราเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อน
กูไซโซดว่ะ
โดนวง
ไปต่อไปพี่
ไปเร็วซัดโซดไปเร็ว
ไอ้บ้ากูเข้าวงแล้วนะ
เออกูเข้าเข้าวงอยู่
อืม
ขอ
เอ
บูพี่
กู
ว
เฮล
บูพี่ขอโท
เฮ ล
ษ
กูกู
เดี๋ยว
ไม่มี
ไม่มียาแล้ว
เดี๋ยวก็ชุบพี่เดี๋ยวก็ชุบเดี๋ยวก็ชุบสักแป๊บหนึ่ง
ขอโทษ
กูไม่มีกูไม่มียาแล้วไอ้เหี้ย
สักแป๊บหนึ่ง ลอมด้วยลอม
ไม่ไม่เกตพี่ก็จะตายแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้นั่นบูบูไม่มา บูมียาหรือเปล่า
เบเกต เอเมนเราอย่าโกรธกันเลยเบเกต
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่เอาไอ้บูบูไม่มียาเลยเหรอ
เออแบนเดดไม่ทันแล้วพี่
อ้าวไม่
เออ
เจม
จริง
เหลือแค่เราแล้ว แล้วกูไม่มียากูไม่มียาสักชิ้นหนึ่งเลยเว้ยตอนเนี้ย
เหี้ย ไอ้เหี้ยคิดยังไงกับวิ่งไปไปอุ้มไอ้บูมมาว่าทันปะวะ
ไอ้เหี้ยทันก็เหี้ยแล้วไกล
เอาเหรอไม่ทันอะ ไอ้บูมไอ้เด็กเหี้ย
ไม่เกี่ยวด้วยกูเกี่ยวอะไรกู
มึงเป็นคนสั่งนะเจมส์มึงสั่งให้ว่ายน้ำมาดิ
เออมึงเป็นคนสั่งให้ว่ายน้ำมาดิ
ไม่ใช่กูบอกว่าไม่ต้องชูบวิ่งมาเลย
ไม่มึงสั่งว่าให้ว่ายน้ำมาถ้ากูหาเรือแต่แรกก็จบแล้วไอ้กูไปหาเรือมา
ไอ้ควายไม่มีสักลำ
กูถ้าไปต่อก็มี
ไม่รู้อ่ะไม่ผิดละ ไม่ผิดละหนึ่ง
โคตรเหี้ยเลย
รอดแล้วผลงานก็มี
ไอ้บอยมึงมีเหี้ยอะไรบ้างวะ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ผลงาน
กูไปแบนเดจอยู่ห้าอันเพื่อน
เอามาให้กู
เอาไปสอง
แม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยตอนเนี้ย
เอา กูมีให้มึงแค่สองอะเอามา
สบายใจอยู่
มียาเด้งเลือดมาเจม
ไม่มีกูไม่มีจริงๆเอ
ไอ้เหี้ยเราโคตรจนเลยเนี่ย
รู้สึกได้ปล่อยมือ
อดิ
ไม่กดดันเลยเว้ย
อย่าไปอย่าไปบอกใครเรารถล็อกมาไอ้สัส
เอาละมึง เป็นสแตนกันด้วยว่ะ
ไอสัตว์เดี๋ยวก่อนไอ้บอยข้างหน้า
ไม่รู้
เฮ้ย
เรามี airdrop
เอาเลย
เอาเถอะ
เฮ้ยความหวัง
กับดัก
ความหวังต่างหาก
อะไรดูไปด้วย
ไอ้บอยขวามือมีมอไซค์บอย
โอเคกูเอามอไซค์มึงเอาดอก
เนี่ยมันหนูในทอมแอนเจอรี่เจอชีสด้วยว่ะ
เสร็จแล้ว ว้าว ว้าว อุ้ยคุณแปดเกาะ
ไอ้บูก็มีนะคุณเป็ดอะ
สัตว์กูฟื้นเลยจบแล้ว
เอ่ยก่อสร้าง
เฮ้ยคนบอย บนหัวไปเร็วไปเร็ว อยู่มันอยู่ไอ้บ้านหลังนั้นน่ะ โอ๊ย
โอ้
โอ
โอ๊ยไอ้บ้อยมึงซิกแซกเลยดิ
ยแม่นด้วยแม่นด้วย
อืมแบนเดดหลุดมือ
อย่านะ
อาเจ้าเดะ
รู้หน่อยไหมเจม
เออกูก็ว่าแล้วไปไป เฮ้ยไอ้บอย วี เอส เอส เฮียของแบก
กูขอ
เฮ้ยขอร้องละ ขอร้องละ ไอ้พวกมึงช่วยกูดูด้วยนะ
ได้เลยเจมวีเอสกูจะแบกเอง
ได้เลยไอ้เฮีย เฮ้ยแต่ว่าปืนกูยิงแล้วมันจะเด่นมากเลยนะบอย
มึงกลัวเหรอ เราต้องไปต่อนะเจม
เออกูรู้แล้วไอ้เหี้ยกูแบบโคตรไร้อนาคตเลยว่ะแล้วตัวของในตัวกูมีคูณสี่ถึงสองอันแล้วคูณแปดอีกอันเราต้องวิ่งแล้วว่ะบอย
ใช่กูไปละโชคดี
นี่ไปด้วย
ไอ้เหี้ยตกใจ
เหี้ยมันโล่งจัดเลยว่ะ
ไม่รู้อ่ะกูไปละไอ้สัตว์
แล้วนอนเป็นควายอยู่แถวนี้แม่งเผื่อมันไม่สังเกตควาย
อ่ะตรงนี้เลยเหรอ
เอ้ยหลุมหลุมแอ่งกระทะเนี่ย
ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้เลยใช่ไหม
เออคนละพุ่มไหม
มันไม่ได้มันอยู่นอกวง
กูนอนละ
เฮ้ยนอนนอกวงด้วยเจ๋ง
เฮ้ย
โดนนกวง
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยวิ่งเดี๋ยวค่อยวิ่งเข้าไงเดี๋ยวค่อยวิ่งเข้า
เจมมาตรงกูเจมมาตรงกูมาตรงกูนี่นี่นี่
เอ้ยไม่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 กูจะไม่ขึ้นไปทำตัวเด่นเด็ดขาด
เราเป็นควายอยู่ตรงนี้ก็ได้
ไอ้กูกูยอมกูยอมเสียศักดิ์ศรี
เจมกูเสียว
วงมาแล้วซ้ายมือกูเดี๋ยวกูดูซ้ายมือนะกูดูข้างหลัง
ไม่มีข้างหลังไม่มีแล้วกูดูอยู่เช็คหมดแล้วไม่มี
ไอ้สัตว์กูไม่เชื่อเฮียอะไรคือเกิดขึ้นได้
มึงเข้าวงก่อนไหมอ่ะ
เอ้ยมันแป๊บเดียวของกูอะ
มึงมียานะจำไม่ได้เหรอ
กูมีเฮือกสุดท้ายอยู่ก็คือเป๊ปซี่หนึ่งกระป๋อง
โอ้
Oh no.
<laughs> เอา
เอาแล้วไอ้เฮียนี่เปิดจุดแล้วด้วย
Yeah. สิงโตเดียมาโม
อืมเสียเสีย
อ๋อยิงใครวะ
อุ้ยรัตตตตตต
ตัวนั้นเหรอ
แต่ตัวที่กูมา
ใช่ ลงไปสองตัวแล้วมันเหล็กตัวหลังรถ
โคตรหมาเลยแล้ววง อยู่ทำเฮียอะไรยี่สิบคน
ยิงล้อมันพี่ยิงล้อมัน
อยู่ทำเฮียอะไรยี่สิบคน
อืม
บอยมันคิดว่ากูยิงมันคิดว่า กูยิงกูยิงมัน บอยวิ่งเลยป่ะ
อืมพี่อะ
ขึ้นบนไหม
เบียร์เบียร์เบียร์
จอห์นแลมโบ้ บอยข้างหลังบอย
เดี๋ยวมัน
กูรู้แล้ว น็อกสอง
โอ้
เอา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 
เอาเอาเอาทุกทิศทุกทาง
นี่ทุกทาง
เอา
เจม
ดีนาย
กูชอบตรงนี้ไอ้เหี้ยหินมันยิงแน่ๆเลย
ไอ้เหี้ยโดนบอก
มึงเห็นใช่ไหม มันจะทำยังไงดีอะ
สมก
หันมาทุบเลย เฮ้ย
เอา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 
ไอ้บอยบอยบอย
มันโตมาสิ
แถมระเบิดลูกด้วยเมื่อกี้
แล้ว
ในสถานการณ์นี้ต้องหาคนเบลม
เจอนี่ไงเจอแล้วเนี่ยตัวเลขของผมเลย ศูนย์ damage
ไหนดูหน่อยสิ
ไม่ไม่แล้วจมน้ำ
ผมจมไปพร้อมกับกองระเบิดสิบเอ็ดอันของผม
เฮ้ยแต่มันช่วยเหลือตั้งช่วยเหลือตั้งสองนะ
ช่วยอะไร
ช่วยซ้ำเลย
ช่วยอะไรไม่มี damage ไอ้เหี้ยกูฆ่าสองได้สามเป็นเกรดหนึ่งเลยไอ้เหี้ย